สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พามาชมป่าโกงกางนะคะ ทุกคน อือหือ ดูสิคะ โอ้โห ดูรากป่าโกงกางทุกคนนี่ อย่างนี้เลยค่ะ โอ้โห รากยาวมากทุกคนนู่น ไปอยู่ข้างบนเลยค่ะ <laughs> อันนี้คือป่าโกงกางนะอ่าหลังหลังหลังเกาะแตนนะคะ ตรงนี้จะสวยมากป่าโกงกางเยอะมากค่ะ ทุกคนเนี่ย หลังหลังร้านอาหารก็เป็นแบบนี้เลย มีป่าโกงกางแบบนี้เลย แล้วก็มีลูกให้ให้ให้เขามีมีสะพานให้เดินไปถ่ายรูปด้วยนะ ทุกคน อันนี้คือธรรมชาติมากเลยป่าโกงกางเนี่ยมันจริง ๆ แล้วแต่ก่อนเนาะเขาเขาเผาถ่านใช่ไหมถ่านเนี่ยมันจะจะดีมากเลยป่าโกงกางเนี่ยต้นโกงกางเนี่ยถ่านเนี่ยจะดีมากเลยร้อน แต่ว่าตอนนี้คือตัดไม่ได้แล้วค่ะเอาไว้ให้เขาธรรมชาตินะ เออตรงเนี้ยค่ะ บางทีก็น้ำทะเลหนุนก็ขึ้นมาเต็มอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ทุกคน เออแต่ตอนนี้ลดนิดนึงก็เลยเห็นรากอ๋อ เลื้อยเต็มไปหมดเลยรากอีลุงตุงนางอ่ะทุกคนคือเข้าไม่เข้าไปแล้วออกไม่ได้เลยนะเนี่ย <laughs> ลูกทัวร์เขาก็เดินไปถ่ายรูปนะคะ ทุกคน อืม เดินไปถ่ายรูปกันโน่น นะคะ ทุกคนต่อต้นคือมันเป็นร่มเงาดีนะ ทุกคนธรรมชาติมากแล้วป่าโกงกางเนี่ยมันจะเป็นที่อาศัยของสัตว์น้ำเนาะ กุ้งหอยปูปลา เต็มไปหมดเลยข้างล่างนะคะ เวลาน้ำขึ้นก็ก็ขึ้นมากับน้ำน้ำลดก็ก็ลงไปกับน้ำนะคะ ทุกคน ป่าโกงกางเนี่ยมันเป็นธรรมชาติค่ะ ทุกคนเขาชอบอยู่ตามตามเขาเรียกอะไรนะปลายปลายปากน้ำอ่ะเออปลายปากน้ำอยู่ริมคลอง อยู่ปลายปากน้ำอะไรแบบเนี้ย อืม นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้เลย อืม
ไม่ทำไรเลยวะ
เออ <laughs> เนี่ยนะคะ วันนี้เอาชมชมธรรมชาติป่าโกงกางนะคะ หลังร้านอาหาร เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ สะพาน ข้ามไปนู่น แล้วก็มีที่นั่งนะเขาทำที่นั่งนะมาดูกันค่ะ เดินตามดิฉันมานะคะ ชมป่าโกงกางค่ะทุกคนนี่ โอ้โห ต้นมันใหญ่จริงๆนะสมัยก่อนเขาตัดเอามาเผาถ่านนะทุกคนแต่เดี๋ยวนี้อย่าไปตัดมันเลยค่ะ ไว้ธรรมชาติแบบเนี้ย อีลองกองแกงงองแงงงองแงงรากเขาเป็นงองแงงเดียรากงองแงง <laughs> รากเยอะมาก รากเยอะมากรากงองแงงอ่ะทุกคน แล้วก็นี่เขาทำสะพานให้เดินแบบนี้ระวังรูนะคะ ระวังรู อ่า เดินช้าๆค่ะทุกคน เออบางบางทีก็มันเหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะอินเดียนาโจนเนาะอินเดียนาโจนเหมือนในหนังเลยทุกคนแบบนี้ อ่า แล้วก็นั่งตรงนี้แมะก็ถ่ายรูป โอ้โห ข้างหลังนี่ใหญ่มากต้นนี้ใหญ่มากค่ะทุกคนนู้น สูงชะลูดไปป่าขึ้นฟ้าชี้ฟ้าไปเลยค่ะ ทุกคนนะคะ เอ่อวันนี้วันพามาชมต้นโกงกางค่ะ ป่าโกงกางตรงนี้เยอะมากค่ะทุกคน นู่นไปข้างหลังนู่น แล้วก็มันจะเป็นทิวเป็นทิวเป็นแถวเป็นแนวตาม ตามริมน้ำอ่ะ ทุกคนตามริมริมริมหาดริมฝั่งอ่ะ นะเอ่อตรงนี้ก็ลูกลูกทัวร์ก็จะมาเดินชมป่าโกงกางกันค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนสวยงามค่ะ เออวันนี้วันก็พาคลิป ชมคลิป สั้นๆนะคะ ป่าโกงกางธรรมชาติ อันงดงามของฝั่งทะเลอ่าวไทยนะคะ ทุกคนโอ้ยมันร่มรื่นชื่นใจดีค่ะ ไม่ต้องมีกันกันสาดเลย <laughs> ไม่ต้องมีกันแดดเลยค่ะเขากันให้เรียบร้อยแล้วนี่ ด้วยใบนะคะ มานั่งตรงนี้แล้วร่มรื่นอ๋อเดี๋ยวขอไปนั่งหน่อยนะขอนั่งหน่อยดิขอนั่งหน่อยนะคะ โอ้ยระวังรู อืมนี่ค่ะ แล้วก็บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ เอ้ยข้างหน้าดิฉันก็เป็นลูกทัวร์นั่งทานลันช์อยู่ค่ะ เอ้ยเต็มไปหมดเลยค่ะข้างหน้านะคะบ้างก็นอนเขามีเขามีอันนั้นนะเขาเรียกอะไร hammock เนาะให้นอนอยู่ฝั่งนู้นค่ะ นอนกัน คือตรงนี้มันร่มรื่นเลย นอนก็หลับกันแหละ <laughs> หลับหรือเปล่าไม่รู้นะ นอนเสร็จแล้วก็ดู sea view ข้างหน้านี่เป็นทะเลนะคะ ทุกคนเป็นหาดนะคะ หาดหน้าเกาะแตน ตรงนี้จะเขาเรียกว่าอ่าวตกทุกคนอ่าวตกก็คือมีร้านอาหารมีรีสอร์ทมีบังกะโล มีหาดมีเล่นคยงคายักกิจกรรมนะคะ ทานข้าวเสร็จแล้วก็ใครใครนอนนอนใครใครเดินเดิน ใครจะทำคายักก็ได้ค่ะทุกคนตรงนี้นะคะ วันนี้วันก็พามาชมบรรยากาศคิ้วๆนะคะ ทุกคนคิ้วคิ้วคิ้วแล้วก็เขียวเขียวๆค่ะ <laughs> คือใบไม้มันเขียวไง ใบโกงกางเห็นไหม คือไม่ต้องใช้ ไม่ต้องกะไม่ต้องใช้หลังคาเลย เนี่ยก็เป็นหลังคาอย่างดีค่ะ หลังคาธรรมชาติค่ะธรรมชาติค่ะทุกคนธรรมชาติค่ะทุกคนนะคะ อ่า ค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็เอาบรรยากาศคิ้วๆเขียวๆมาฝากทุกคนนะคะ เดี๋ยววันปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะ ทุกคน หวังว่าทุกคนคงชมเพลินๆนะคะ บรรยากาศต้นโกงกางค่ะ ชมเพลินๆนะคะ ทุกคน ถ้าชอบก็กดไลค์กดใจกดเม้นต์กด subscribe ให้วันหน่อยนะ วันก็จะได้พาชมบรรยากาศน่ารักน่ารัก cute ๆของเกาะสมุยแล้วก็ฝั่งอ่าวไทยนะคะ มาฝากทุกคนนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย